สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การ cast Game Shadow of the Colossus นะครับ เป็นเกมใน Play 2 นะครับผม แล้วแต่ว่าผมเอามาเล่นในคอมนะครับ ใช้ Emu Play 2 เล่นนะฮะ ก็จะบอกว่าลงทุนไปซื้อจอยเอามาเสียบกับคอมเพื่อเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเล่นกันดีกว่า บาง cutscene แรกผมขอข้ามไปนะครับ เพราะมันนานมากนะฮะ เอาเป็นว่าประมาณว่าเราแบกผู้หญิงที่เรารักอะครับ กลับมายังปราสาท แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาแบบประมาณว่าเหมือนกับตายแล้วครับ เนี่ยครับ คนนี้ครับ เนี่ยครับผม เนื้อเรื่องก็คือเราต้องไปฆ่า colossus 16 ตัวนะครับ เพื่อทำให้คนที่เรารักฟื้นคืนชีพกลับมานะฮะ เกมนี้อาจจะแหลกบ้างนะครับ ขนาด i7 ผมพยายามเต็มที่แล้วมันก็ยังได้เท่านี้แหละครับ โอเคครับ งั้นเราไป การควบคุมพื้นฐานเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เราเป็นคนที่ธรรมดามากๆ ไม่มีพลังพิเศษหรืออะไรเลย นะฮะ โอ้ กด O ใช่ครับ กด O มันจะพาเราไปที่ colossus อยู่ ไปเร็วม้า โอ้ผมม้าชอบให้เราเตะครับ ม้าเป็นมาโซคิมครับ โอ้โอ้โอ้เอาอู้เอาอู้เอาอู้อ๋ออู้ เร็วไปเร็ว ถ้าแหลกแล้วภาพตัวภาพมันจะช้าลงนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าจะพยายามเต็มที่แล้วนะครับ ไป อึสอึสโอสโอส อึ เกมนี้เป็นเกมปี 2005 นะครับ เก่าค่อนข้างเก่ามาก แต่ทำออกมาได้ดีทีเดียว โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องปีนขึ้นไปฮะ กด R1 เพื่อจับ โอเค ปืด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 วิ่งวิ่งวิ่ง เกมนี้โหโอ้ยตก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  โอ้ยเลือดลด จะบอกว่าเกมนี้ ค่อนข้างเป็นปีเกมปี 2005 ก็จริงนะครับ แต่มาเล่นในคอมนี่ ขนาด i7 ผมยังแหลกเลย นะฮะ <laughs> อ๋อข่าวดีครับตอนนี้ YouTube ผมอัพ วิดีโอเกิน 15 นาทีได้แล้ว ช่างเป็นข่าวที่ดีมาก เพราะฉะนั้นผมตอนทำเกมเฟียผมก็ไม่จำเป็นต้องไปหยุดตอน 15 นาทีแล้ว ไว้อยากหยุดตอนไหนก็หยุด แต่คลิปนึงคงไม่เกิน 20 25 นาทีหรอกครับ เพราะว่ามันนานเกิน ไฟล์มันใหญ่ด้วยอัพนาน โอเค เราต้องโดดข้ามฮึสโอ้ย อันนี้เราไปไงเนี่ย R1 และสามเหลี่ยม อ๋อ dive flow โอ้โห กิ้งกิ้ง โอ้โห กิ้งกิ้ง โอ้ย โดด เกาะ ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค เพื่อความมันขอปิดไฟแป๊บนึงนะครับ ค่อยชัดขึ้นหน่อยนะฮะ อึส เออ อึส เออปีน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 เกมนี้ผมเคยเล่นในเพจทูนะครับแต่ว่าเล่นไม่จบเพราะว่ามันยากมากตอนหลังๆขึ้นไป ไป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  นี่ครับเกมนี้ประมาณว่าเรานี่เหมือนมดนะครับสู้กับยักษ์นะฮะ นี่ครับ ตัวเบอร์เฮิร์กเลยครับ ตัวแบบโอ้พระเจ้าตัวใหญ่โคตรโอ้ย โอ้ยแล้วผมจะสู้ไงเดี๋ยวเดินทีพื้นสั่นสะเทือน โอเคสู้กับสู้ L1 to look at the colossus L1 to โอเคครับ เราต้องหาทางล่อความสนใจมันให้ได้ก่อนนะ เรามีแค่นี้ครับดาบกับธนู หันมาหันมาดิ หันมาดิหันมาดิ หันมาดิเอ้ยหันมาดิเฮ้ยหันมาดิเฮ้ยหันมันหันมาแล้วมันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว มันหันมาแล้วมันหันมาแล้วจึงดูตัวเบลเลอร์เลยมาลุยกันหน่อยไหม เราจะไปไงเนี่ยจะขึ้นไปไงเดี๋ยว โอ้อย่าเพิ่งตีอย่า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 ตีโอ้ย โอ้โอ้โอ้กิ่ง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  โอ้โอ้โอ้ เอาไงดีวะผมว่าจำวิธีฆ่าไม่ค่อยได้แล้วโฮอัพอ๋อใช่ครับใช้เวลากดวงกลมตอนสู้กันเราจะหาจุดอ่อนมันได้ฮะ แสงมันจะชี้ไปที่จุดอ่อนฮะ เนี่ยครับอย่างเช่น โอ้ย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  ครับ เนี่ยฮะอย่างเช่นแสงมันก็จะชี้ครับว่าจุดอ่อนอยู่ไหนจุดอ่อนตัวนี้อยู่บนหัวนะฮะเราต้องหาทางขึ้นไป เอาไงดี โอ้โอ้โอ้หลบก่อน เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระทืบอย่ากระทืบ โอ้จริงจริงจริง โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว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 เลือดเลือดเลือด เกมนี้เล่นยากเหมือนกันนะฮะ แต่เลือดเราเพิ่มได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ยา หรือเปล่าเออใช่ครับไม่ต้องใช้ยา เกาะขาครับผมเห็นอยู่ บริเวณที่เกาะได้คือขนนะฮะ ผมจำได้ละโอเคเฮ้ยอย่าสะบัดอย่าสะบัดโอ้โอ้โอ้ ล้มซะล้ม ยักษ์ล้มข้างบนคือเลือดมันนะฮะ ล้มซะ ล้มโอ้ล้มแล้วโอ้โห ได้เวลาคิวแล้วโว้ย มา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  อุ้ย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 อ้าวทำไมเราตกอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะผมจะแพ้ colossus ตัวแรกเนี่ย โหดร้ายไปปะ <laughs> นี่มันเป็นตัวที่อ่อนที่สุดใน Game แล้วนะ แล้วทำไมมันล้มแล้วมันลุก โอ้อย่าสะบัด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  ต้องแทงอีกแล้วเนี่ย ล้มดิล้มเออ ล้มไปซะล้มไปซะ ล้มดิเออนั่นแหละล้มสักที โอเคปีนปีนปีน โอ้ปีนตูดปีนตูดเอ้ย เออ เร็ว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  ขึ้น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  โอ้ ต้องยืนพักไว้นึงครับมันมีหลอดพลัง เอ้ยหลอดเขาเรียกอะไรนะหลอดไอเนี้ย หลอดความเหนื่อยโอเคปีนต่อ เฮ้ยมาละโอ้ยโอ้ยอย่าสะบัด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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเราจะถึงหัวแล้ว มาแล้วโว้ยมาแล้วมามามา เฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตก โอ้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 ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตายซะ แทงสุดแรงครับ เลือดพุ่งเลือดพุ่งโอ้เลือดพุ่งเลือดพุ่งอีกครั้งครับโอ้โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งสะบัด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 โอ้ยโอ้ย แทงโดนไหมเนี่ย โดนอีกทีเดียวอีกทีเดียวผมจะตกแล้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 วอีกทีเดีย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 ว อ้า โอ้ มดชนะช้างครับงานนี้เออ เสร็จ ก็ เหนื่อยครับเหนื่อย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคืออะไรเหมือนกันนะฮะ แล้วพระเอกเราก็หลับฝันดีฮะ save ครับ ผม save ทับอันแรกไปเพราะว่าอันนั้นมันเป็นอันที่เสียฮะมันใช้ไม่ได้ โอเค กลับมาที่วิหารนะฮะ แสงสว่างอันสวยงามพร้อมกับศพเราเอ้ยไม่ใช่เราที่นอนอยู่เวลาเราฆ่า colossus หนึ่งตัวจะมีประมาณเงามามองเราอย่างเนี้ยครับหนึ่งตัวมันก็จะเพิ่มตามจำนวน colossus ที่เราฆ่าได้เรื่อยๆนี่คือนางเอกนะครับคนที่เราต้องการจะชุบชีวิต เกมนี้ฉาก cutscene เราสามารถใช้อนาล็อกมองได้นะครับ ซึ่งเป็นความแปลกใหม่มากในสมัยนั้น ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะฮะ ปี 2005 โอ้นานมากแล้วอ่ะ นี่ก็ปาเข้าไป 6 ปีแล้วครับ เกมนั้นแต่ผมยังอายุยังแบเบาะเลยไม่แบเบาะหรอกก็พอสมควรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวเหรออ๋อใช่เวลาเราฆ่าได้หนึ่งตัวครับรูปปั้นที่เป็นรูป โคลอซัสก็จะพังนะฮะ แล้วก็มันจะมีคำใบ้มาบอกใหม่นะครับว่าเป็นไง The next four is อะไร It the seaside cave it moves slowly มันเคลื่อนที่ช้า Raise the correct to defeat it Raise แปลว่ายกต้องเกี่ยวไปเกี่ยวอะไรยกยกแน่เลยผมว่า นะ โอเคครับจบไปแล้วครับหนึ่งตัวโดนผมคิวเรียบร้อย <laughs> นะฮะโอเคครับผมงั้นสำหรับใน part นี้ก็ ถือว่าเป็นเกมใหม่นะครับที่ลอง cast ดูผมว่าหวังว่าทุกคนคงจะสนุกครับสนุกนะ โอเคครับงั้นไว้เจอกันในการ cast เกมShadow of the Colossus ในครั้งหน้านะครับ part ที่2นะครับสำหรับวันนี้ part 1ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอ๋อใช่ผมกะว่าจะเปลี่ยนเป็นอัพวิดีโอวันละ2วิดีโอนะคืออัพ Shadow กับอัพ Fear ไปด้วยวันละ2อันแต่วันนี้อาจจะได้อัพแค่อันเดียวเพราะว่า มันค่อนข้างมีปัญหากับไฟล์ผมยังไม่แน่ใจเลยผมจะอัพ Shadow ได้แบบแต่ถ้าได้ก็ถือว่าทุกท่านก็คงได้ดูแล้วแหละถ้ามันได้อะ <laughs> โอเคครับงั้นเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ MiNuaFTW หรือ MiNua for the Win ต้องขอลาไปก่อน เพราะฉะนั้นสวัสดีครับผม